We all deserve the truth.
วันนี้เราจะมาเล่นสี่ วี สี่ เก็บโทเค็น เก็บโทเค็นชุด อันนี้คือเราไม่รู้ว่ามันมีแบบว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะ เราก็เลยจะมาเอาชุดอันนั้นกันนะคะ เพราะว่าอยากได้มานานแล้วแต่ว่าเอาไปแลกชุดแบบชุดทดลอง วันนี้เราก็จะมาเล่น สี่ วี สี่ กัน ขอแต่งตัวก่อน โอเค
We all deserve the truth. Horizon.
โอเคค่ะ แล้วก็มาอยู่ใน
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ทุกคนเนาะ ก็คือ จากจากแพลตินัมตกมาอยู่ ตกมาอยู่โกโกยบี เฮ้ย ไม่เป็นไร ถ้ามีคอนเทนต์อะไรให้เราทำก็เม้นต์มาได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะแบบว่า เล่นอะไร เพราะว่าช่วงนี้ก็ จะว่าไง ขี้เกียจลงมาก แต่ว่าก็ลงได้เพราะว่า มามา บอทยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย บอทมันจะยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนบอทมันจะยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
First blood.
ว้าว บอทยิงแรงมาก ยิงจนดาวเลย แล้วทีนี้ก็มาเจอบอทแล้วคือบอทบอทยิงแรงมากแม่
Thanks.
ว้าว บอทอะไรคะ เนี่ย
You may have brawn, but I have the brains.
บอทแกนหรือเปล่า บอทแกนแน่เลย ยิงแรงมาก ปกติบอทน่าจะแบบว่ายิงแค่นิดเดียว อันนี้คือแบบ ยิงแรงมาก บอทตึงมาก ไปยิงบอทกันนะปุนเตอร์ มาโทเค็นแลกชุด เราจะเล่นจนกว่ามันจะได้ชุดนะทุกคน เพราะว่า ชุดมันสวยมาก แล้วคือแบบ นี่นี่ก็นึกว่าใส่ได้แต่ผู้ชาย
Need equipment.
แต่ความจริงใส่ได้ผู้หญิงค่ะก็ใส่ได้ผู้หญิง แต่ละตัว เนี่ย เราเพิ่งรู้ว่าบอทมันวางไอได้
Triple kill.
ว้าวบอทยิงแรงมากเลยจ้า ทุกคนดูดิบอทบอท อะไรวะยิงจนเกาะจะแบบ
You may have brawn, but I have the brains.
โหเอาจริงปะโหดมากบอทยิงจนเกาะแบบ ถ้าไม่ได้อัพเวลนี่คือแบบเกาะเกาะน่าจะแบบพัง ขนาดคนยังไม่ตึงเท่าบอทเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงตัว
Double kill.
บอทแถวนี้ค่ะ
You may have brawn, but I have the brains.
ใครอยากเล่นด้วยก็เมนไอดีมาได้เลยนะครับ โดนละ
First blood. Double kill.
โอเคก็ มันก็แพทิแพแพแพทินัมหนึ่งตั้งนานแล้ว
I see you all. I
อ๋อ โทเค็นอันนี้อยากได้แปดสิบไวๆจะได้แลก หืมหืมหืมมาเล่นหมาป่าต่อ
We all deserve the truth.
เราก็จะมาชี้แจงเรื่องทัวร์นะคะทุกคนเพราะว่า เราไปเล่นคลิปที่เราเล่นหมาป่าเดียวดาย เอ้ยหมาป่าหมาป่าคู่อะค่ะ ก็คือมันจะมีคนมาทัวร์อยู่คนนึง คือแบบ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องทัวร์หรอก โอ้ไม่นะ เป้าไม่เคยล็อกสักรอบ เราไม่เคยไฮไลท์ ชีวิตนี้เรามีแต่ไฮโล เขาชื่ออะไรอ่ะ โอ้เขาตึงมาก ว้าว เยี่ยม เป้าไม่ล็อกเลยทุกคน ทำไงดี ไม่เป็นไรจังหวะนี้เล่นสองคนไปก่อน อุ้ยเขาตึงมาก ยิงหัวด้วย โอ้โห แอคแอค ยิงได้ทีก็น่าจะแบบ แอคหน่อยละกันอะไรงี้ เดี๋ยวเราจะแอคท่าไหนดีทุกคน เขาแอคมาแอคกลับ งั้นเราแอคท่านี้ดีกว่าถ้าเราชนะนะถ้าชนะ โอ้สเปซอีกแล้ว นี่มันปืนไฮไลท์ของเราเลยนี่นะ ไม่ ขอร้องไม่เล่นสเปซนะ ไม่อยากเล่นสเปซ โอ้ไอวอตั้งไม่ติด โอ้โห เลือดเหลือสี่ ปอลอบวกกับการที่เราเล่นสเปซไม่เป็น ฮ่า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  ขอร้องละ ขอให้เราได้พันยาก่อนก็ยังดี ว้าว น่ะ เขาต้องวิ่งอ้อมหลังมาแน่ๆเลยทุกคน โอ้โห ว้าว แบบอ๋อทุกคนมัน มันกดมันกดยังไงอะ กดกดแบบ ไม่ได้กดค้างใช่ไหม กดเหมือนซองใช่ไหมแต่ว่าแบบ กดหลายรอบหน่อย เอ็ม พี ไฟว์ ไปเลยละกัน โอ้เสียงถ้าเสียงเสียง เอ็ม พี ไฟว์ มันดังมากเลยนะคะใครไม่ชอบเสียงก็ลดลดได้นะ จนกว่าจะตั้งไม่ติดอีกก็ไม่ได้นะ โอ้โห ปาระเบิดแม่นมาก ออกอีกทางมั่งดีกว่า เห็นแล้วนะ ตึง โอ้โหเขาตึงมากเลยทุกคน เอาสุดจริงเอาสุดจริงเขาตึงมากเขาเอาสุดเขาเอาสุดจริง ไปแล้ว โอ้ซองควงแบบนี้ก็สวยดีครับ เย้ ว้าวเขาตึงมากเลยเขาตึงมากเลย เฮ้ย ไม่เป็นไร เจ็ดสิบห้าเองมันไม่มันไม่มีความเพิ่มขึ้นอะไรเลย เรามา เรามาเล่นอะไรดีให้มันแบบว่ามี สี่วิสี่มันเพิ่มกี่อัน วัน มันทรมานมากเลยจ้า ฝั่งฝั่งนั้นเขาเลือกนะคะก็ ดีแล้วไม่รู้จะเลือกปืนอะไรโอ้โห Desert มองหน้าเราก่อนไหมว่าเราแบบไฮไลท์ไหม โทษทีพอดีเราไม่ไฮไลท์ เอาเอาใครเขาพอมีซองควงให้เราเล่นอยู่ ว้าว อย่ามาเล่นกับไฟ เดี๋ยวเขาจะออกทางไหน เราว่าเขาไม่น่าจะออกทางเดิม แต่ว่าเขาวิ่งมาทางเดิมเออเยี่ยม ค่ะ ไม่นะ I am sorry ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่า เขาตามเราอยู่นะเราไม่ได้ซ้ำศพเขาจะคิดว่าเราซ้ำศพไหม งั้นขอเล่น แอร์ ดับเบิลยู หน่อยละกัน อ้าวทุกคนบอกเลยนะว่ามันมี scope ยังไงของเรามันไม่มี scope ตอนแรกมันก็มี scope นะแต่ตอนนี้มันไม่มี แปลกมากเลย ว้าว ทุกคนเราอยากได้แบบมันมี scope อะมันเล่นยากมากเลยไม่มี scope อะ กดค้างมันก็ไม่มี scope อะ อ่ะ ว้าว ว้าว จะตึงเกินไปละ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าของเขามี scope ไหม มี scope ทุกคนมัน ทำยังไงอะ เราจะเศร้า เราเศร้ามากเลยทุกคนมันมี scope ยังไงอ่ะ อยากเล่นแต่ยิงระยะใกล้ เออ ไอวอลสองชั้นอีก เอาหลังสิครับ รออะไรล่ะ พันยาเสร็จยัง ว้าวนี่นี่เอง ในเวลาบุก เขาจะต่อยเหรอ อ่า ทุกคนเขาเล่นเขาเล่น เอ็น ดับเบิลยู ดีมากเลยอ่ะ อือหือ เศร้าเลย โอเออาร์คใช่ไหมปืนอาร์ค ได้เราเล่นเป็นอยู่เนาะ เขาจะขึ้นมาเหรอ ว้าว เลือกปืนนี้ก็สวยสิครับ เรายิงหัว ยิงหัวไม่เป็นหรอก ฟุกเฉยๆ ก็แบบดีใจไปงั้นแหละ ไม่ต้องทัวร์นะ ว่าแบบมาร้องอะไร อืม พอดีว่าโดนทัวร์บ่อยแล้ว หารู้ว่าจะปาระเบิดมา ชอบเสียงปืนมากเลย ฟุกครับฟุกไม่ต้องร้องครับ อืม มันฟุก เราต้องเอาอะไรอ่ะ อันนี้ละกัน แมวดีเซิร์ต มา ช่วงนี้เล่นหมาป่าไม่ค่อยมีใครเล่นฟาร์มาเลย นอกจากแบบเขาเน็ตหลุดไง ไอ้วอลฝ่ายตรงข้ามหมดแล้วนะ ของเรายังเหลืออยู่หนึ่งลูก เขาใช้วอลเปลืองมาก วิ่งวิ่งลงมาวิ่งลงมา วิ่งยังหวะนี้ต้องวิ่งลงมาแล้วไหมอ่ะวิ่งขึ้นอีก อ้าวฮะ ซ้ำศพ นึกว่าซ้ำศพ เดี๋ยวต่อไปเราจะเราจะเล่นข้างบน เรียบร้อยตาย นั่งนำนำ เกมสุดท้าย เอา อันเบิร์นซองยาว กลับยัง เขาเล่น อาร์ ดับเบิลยู นั่นน่ะ เราต้องนอนใช่ไหมหมอบ เราต้องแบบ เรียบร้อยตาย โอเค แล้วมันก็ไม่ได้โทเค็นได้โทเค็นแค่นิดเดียว แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมว
We all deserve the truth.